โอ้ยโน ย้อนความจนทั้งไก่บ้าน ดอกเฮือนซานบ้านเคยอยู่เด้นอง ไก่ถึงแฟนและสู่ดอกมาสู่ต่องาน พ่อแม่คอยอยู่บ้าน ป่านนี้จมดอกบุยบาน สู่แต่งานนอแปรตาอายห่อนสำไฟนอเผาเนื้อ ขารถมือ บ่ถึง บ้าน
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเรามาแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้งกันนะครับที่สวน อยู่เจริญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สวนอยู่เจริญ สวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เบอร์เก้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่า เช้าเช้าอย่างนี้สวนมันเป็นอย่างไรบ้างครับ บรรยากาศดูครับบรรยากาศ โอ้ เขียวชอุ่มชุ่มชื้นเช้าเช้านี้นะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านไหม <laughs> แบ่งเวลานะครับ แบ่งเวลากลับบ้านบ้างนะครับนะครับ บรรยากาศเช้าเช้า เสียงนกเสียงการ้องว้า โอเคครับ เก็บความรู้สึกดีๆนะครับ เช้าวันใหม่นะครับ มาฝากพี่น้องครับ คราวหน้านะครับ เดี๋ยวจะนำความรู้สึกดีๆนะครับ ของการแคมปิ้งนะครับ มาฝากพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ยนอนางนอนางป่าห้องปาง ห้องปางไปเหินห่างเฮือนนอนเป็นคนจอนนอนดินกะปินเวิร์นเดินเล่